สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้เหินฟ้าอินดี้จะพาทุกคนมาทำกับข้าวเมนูอร่อยๆค่ะทุกคนเมนูบ้านๆง่าย ๆนะคะ ก็คือ แกงหน่อไม้ใส่เห็ดขอนค่ะทุกคนนี่นะคะ นี่เลยค่ะเห็ดขอนนะคะกำลังพอดีกินเลยค่ะทุกคนนะคะ ใส่หน่อไม้ด้วยนะคะ ก็ไม่มีอะไรเยอะค่ะทุกคนก็มีใบยะนางนะคะ เหินฟ้าอินดี้ก็ได้ทำการตำนะคะ โขลกใบยะนางนะคะ มาละลายกับน้ำนะคะ ก็คือสูตรนี้ไม่ได้ทำเป็นแบบว่าแกงเปิดค่ะ เป็นแกงหน่อไม้ธรรมดาค่ะทุกคนนะคะ แล้วก็มาโขลกนะคะ เนี่ยค่ะนะคะโขลกแล้วก็ใส่น้ำลงไปนะคะแล้วก็มีพริกโขลกหยาบๆค่ะทุกคนนี่ค่ะนะคะ ก็มีเครื่องปรุงก็มีปลาร้าน้ำปลาร้า น้ำปลาเครื่องปรุงรสแค่นี้เองค่ะทุกคนไม่เยอะนะคะคนนะคะ ตัวนี้ไม่ได้แกงเปิดก็คือจะไม่ได้ใส่ เป็นข้าวเหนียวนะคะข้าวเบือนะคะ ทุกคนนะคะ ไม่ได้ใส่นะคะ ค่ะ ตามด้วยหน่อไม้ค่ะทุกคน ไฟดีขออนุญาตใช้มือนะคะเพราะว่ามือล้างสะอาดแล้ว ทำกินง่ายๆอร่อยๆค่ะทุกคน กินกับข้าวสวยก็อร่อยกินกับข้าวเหนียวก็อร่อยนะคะ สูตรนี้ ทำง่ายๆแซ่บๆค่ะ ค่ะ ตามด้วยเห็ดขอนค่ะ ลงไปเลยค่ะ ปรุงรสค่ะทุกคน ใส่ผงชูรสนิดหน่อยค่ะ ถ้าคนไหนไม่กินก็ไม่ต้องใส่นะคะ น้ำปลาร้าค่ะทุกคน น้ำปลาร้านี่ใส่เยอะหน่อยค่ะ ที่เราโขลกหยาบไว้อะค่ะ ปุดปุด อร่อยมากๆเลยค่ะนะคะ หอมกลิ่นหอมออกแล้วค่ะ นี่ ค่ะพอแกงเดือดนะคะ เดือดเต็มที่แล้วนะคะ ทุกคนนะคะ เราใส่ใบแมงลักลงไปนะคะ หรือผักอีตู่บ้านเรานั่นแหละค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ค่ะ เรียบร้อยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะควันออกฉุยใช้เลยค่ะทุกคนหม้อใหญ่ๆเลยค่ะ มากินกันเหินฟ้าอินดี้เลยค่ะ แกงหน่อไม้ใส่เห็ดขอนค่ะทุกคนนี่เรียบร้อยแล้วค่ะนะคะ อร่อยอร่อยหอมหอมนะคะ เจอกันคลิปใหม่นะคะ ก็ก่อนจะจากลาก็เหินฟ้าอินดี้ก็ขอฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะคะ ให้กับช่องเหินฟ้าอินดี้ด้วยนะคะทุกคนเพื่อเป็นกำลังใจที่จะได้ทำคลิปใหม่ๆ มาให้ทุกคนได้ดูได้ชมกันนะคะ ขอขอบพระคุณทุกๆกำลังใจทุกๆการรับชมนะคะ ที่เข้ามาดูนะคะ ช่องเหินฟ้าอินดี้ขอบพระคุณมากค่ะ